โกซิตี้ อ้าวคุณกุ้ง
ค่ะคุณแม่
มีอะไรคะ
วันนี้นะคะเป็นเรามีความสุขในการทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดแล้วก็องค์พระพิฆเนศปาง33ปางมงคลจักรวาลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีความปิติและมีความสุขมากนะคะในพิธีนี้แล้วหนูก็ยังมีข่าวดีมากกว่านี้ค่ะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีอะไร
ก็คือวันที่ 18 ธันวาคม 2564 นี้นะคะเราจะมีพิธี
ค่ะ
สืบชะตารับโชคเสริมธาตุขันธ์มงคลจักรวาลครั้งที่1ค่ะคุณแม่ เป็นซึ่งพิธีเนี้ยจะเป็นพิธีศาสตร์เร้นลับแล้วก็มีมาอย่างยาวนานหลายร้อยปีคุณแม่รู้จักไหมคะคุณแม่ทราบไหมคะ
ไอ้พิธีสืบชะตาเนี่ยรู้จัก
ค่ะ
แต่คำว่านานหลายร้อยปีเนี่ย
ค่ะ
มันไม่สามารถที่จะคำนวณได้นะแต่ถ้าคิดว่าโบราณกาลเขาทำกันเนี่ยมันใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเป็นพิธีกรรมที่เขานับถือแล้วก็เชื่อถือนะเพราะฉะนั้นโดยวิจารณญาณเนี่ยคนเราเนี่ยนะทำอะไรเนี่ยมันต้องมีความสุขและถึงต้องทำเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อทำกันแล้วเนี่ยถ้าว่าต้อนรับปีใหม่เลยนะ
ใช่ค่ะคุณแม่
ก็แก้ดวงชะตา
ค่ะ
เสริมอายุ
ค่ะ
เสริมชะตาเพื่อให้เป็นมงคล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้คนไทยเชื่ออะไรที่เคยทำกันมาแต่โบราณกาลนะคะ
ค่ะ
ก็ขอเชิญพี่น้องได้ไหมคะอย่างนี้
ได้ค่ะคุณแม่
ค่ะ เชิญยังไงคะมายังไงคะ
ก็คือพิธีนี้เราจะทำพิธีวันที่ 18 ธันวาคม
ค่ะ
2564 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งรับจำนวนจำกัดค่ะคุณแม่
อ๋อ
99 ท่านเท่านั้นค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วมามากกว่านั้น
ก็คือรอบนี้จะรับแค่
ไม่รับ
99 ท่านเท่านั้นค่ะ
ค่ะโอ้
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรีบจองมีคิวให้จองไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะมีค่ะมีคิวให้จองตอนนี้นะคะต้องรีบเร่งนิดนึงค่ะ
อ๋อ แล้วติดต่อได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ 0966546159 ค่ะ
ค่ะ โอ้และในงานนี้มีอะไรพิเศษบ้างคะนอกจากเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
จัดขันพิธีบูชาเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะขันพิธีบูชา
แล้วจะมีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้าง
ในพานใช่ไหมคะในพานก็จะมีนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เนื้อผงว่านนะคะ108ของพระพิฆเนศปางมงคลจักรวาล
โอ้
ค่ะคุณแม่แล้วก็จะมีน้ำพุทธเทวมนต์
ค่ะค่ะ ค่ะ
มงคลศรียันตานะคะแล้วก็จะมีสีผึ้งมงคลจักรวาลด้วย
ค่ะ โอ้ยสุดยอดสุดยอดค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็จะมีสายสิญจน์มงคลจักรวาล
น่านเห็นไหม
แล้วที่สำคัญก็คือจะมีรูปโปสเตอร์องค์พระพิฆเนศมอบให้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในพานนี้นะคะ
สำหรับที่สายสิญจน์เนี่ยเขาเรียกเวลารับขวัญสืบชะตาเนี่ยเขาจะมีสายสิญจน์รับกันนะคะก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่แล้วสายสิญจน์เนี่ยค่ะคุณแม่
ค่ะ
จะมีธาตุทั้งห้าอยู่ในสายสิญจน์ด้วยเป็นเม็ดค่ะ
อ๋อ ที่เมื่อกี้นี้คุณกุ้งบอกว่า
ค่ะ
ธาตุขันธ์ทั้งห้า
ใช่ถูกต้องค่ะแม่
สายสิญจน์อันเนี้ยคือรับขวัญ
ใช่ค่ะ
โอ้ยสุดยอดจังเลยคุณแล้วคุณแม่ต้องมาให้ได้เลยถ้าอย่างนี้
สุดยอดเลยค่ะงานนี้ คุณแม่ต้องมาค่ะ
ต้องจองคิวไหมคะ
จองค่ะคุณแม่
ไอ้ยะ
โอมวิษณุนารายณโมนะมะโอมวิษณุนารายณโมนะมะ
และพิธีที่ทางพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราเทวาลัยเราจัดนะครับเน้นพิธีกรรมที่ถูกต้องและก็ ความตั้งใจ แม้แต่การอ่านอักขระมนตราต่างๆนะครับวันนี้ในพิธี บวงสรวงปู่ทวดพระพิฆเนศมงคลจักรวาลที่เกิดขึ้นในวันนี้ ทุกคนคงประจักษ์นะครับคนที่อยู่ในพิธีจริงๆก็จะได้เห็นความเข้มขลัง ผมคิดว่า เบื้องบนรับรู้นะครับเป็นการแซ่ซ้องสรรเสริญจากองค์เทพเทวาพลังศักดิ์สิทธิ์จาก พระอริยสงฆ์หรือพระอรหันต์เจ้าที่ท่านได้สำเร็จและเรากล่าวถึงอัญเชิญอาราธนามาท่านก็ แสดงบางอย่างให้คนที่อยู่ในพิธีกรรมเนี่ย ได้รับรู้ได้ นอกจากนั้นภาพ ที่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าก็ตามแต่นะครับและหลายๆอย่าง อันนี้เป็นความเชื่อแจ้งให้ทราบนะครับเป็นความเชื่อแต่เป็นความเชื่อที่สัมผัสด้วยสายตาและความรู้สึกของผู้ที่ร่วมงาน พิธี สืบชะตาที่ เราจะจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราเทวาลัยที่ บางแคถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยครับ จริงๆพิธีสืบชะตาเนี่ยมีมาแต่โบราณจัดเพื่ออะไรครับอย่างเช่น ผู้ที่มีอายุมากแล้วนะครับอายุมากแล้วจิตใจท่านอ่อนนะครับร่างกายท่านอ่อนแอจิตใจท่านก็อ่อนแองั้นพิธีเสริมธาตุเสริมขันธ์เนี่ยเหมือนพิธีต่อชะตา สืบชะตาให้ท่านมีอายุยืนยงคงนานอยู่กับเราเป็นนานๆแต่มายุคหลังๆเนี่ยนะครับพิธีสืบชะตาทำให้กับคนทุกวัยทุกเพศทุกวัยเอางั้นดีกว่าเพราะอะไรครับ คนที่ดำรงชีวิตอยู่ทุกวันนี้ มักจะเจอกับปัญหาชีวิตปัญหาชีวิตในการทำงานปัญหาชีวิตที่เจอจาก ถ้าจะพูดไปก็เหมือนเรา เจอสิ่งที่มันไม่ดีนะครับคน ปล่อยสิ่งไม่ดีออกมาไม่มีใครปล่อยสิ่งดี ออกจากตัวสิ่งดีมักจะเก็บไว้เอางี้ดีกว่าอะไรไม่ดีมักจะปล่อยออก เอาโรคเอาภัยจากกูไปนะ มักจะบอกว่าเอาโชคร้ายเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปไอ้ออกไปไหนล่ะ นะครับบางทีเราก็ไปรับมาเพราะเราไม่มีอะไรที่จะป้องกันเลยหรือเราไปบางที่บางทางเราไปในที่ที่เขาหวงแหนเจ้าที่เจ้าทางนะครับเราไปเหยียบย่ำไปดูถูก นั่นสิ่งที่เราไม่รับรู้เราไม่รู้เลย เรารับสิ่งที่ไม่ดีมา ดังนั้นพิธีนี้เป็นพิธีขับสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวเราขับสิ่งอัปมงคลออกไปจากตัวเรา พอสิ่งอัปมงคลออกไปแล้วนะครับก็ต้องหาสิ่งดีเข้ามาเพื่อเสริมมงคลให้กับเราในตัวเราดังนั้นเมื่อเรามีมงคลในตัว คำว่ามงคลเนี่ยมีมูลค่ากว่าทรัพย์สินนะครับคนเราเนี่ยถ้าได้รับมงคลที่ดีแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีอำนาจวาสนาบารมีสุขภาพดีหมด การเข้ามาร่วมพิธีสืบชะตาอย่างนี้ผมพูดสั้นไปนิดหนึ่งสืบชะตาตามพิธีที่ตั้งไว้นะครับ นี่แหละคือการเสริมดวงชะตาตัวเองขับสิ่งอัปมงคลออกไปจากตัวเรา ซึ่งอยู่คู่กับคนไทย มานานแสนนานแล้วครับ กำลังใจที่ท่านได้เข้าร่วมพิธีนี้มันจะทำให้เราไปต่อสู้ชีวิตหน้าที่การงานการค้าการขายไม่ว่างานราชการหรืองานเอกชนอะไรต่างๆก็ตามแต่ชีวิตมีความสุขครับเมื่อทำแล้วเกิดความมั่นใจ พิธีกรรมแต่ละขั้นตอน โหราจารย์ที่มาประกอบพิธีต้องมีการถือศีลรับสัจจวาจานะครับแล้วก็มาประกอบพิธีอันนั้นเพื่อความบริสุทธิ์และความเข้มขลังของพิธีกรรมที่เราทำกันก็เรียนฝากนะครับว่าติดต่อมาแล้วเที่ยวนี้ผมตั้งกฎไว้เลยว่าระหว่างประกอบพิธีนั้นไม่มีการเดินเข้าเดินออกทุกครั้งที่จัดนั้นนะคนมากันเยอะนะครับคนมาก็จะไหว้จะเข้าไปคนประกอบพิธีก็นั่งอยู่แต่เที่ยวนี้ท่านจะได้นั่งอย่างสงบนิ่งไม่มีใครเข้าไปรบกวน รู้สึกรำคาญหรือเป็นสมาธิของทางโหราจารย์ที่จะสวดอัญเชิญเทพเทวาต่างๆเนี่ย ก็จะไม่เสียสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งท่านผู้ที่มาร่วมด้วยก็จะไม่เสียสมาธิด้วย
ค่ะ ค่ะขอบคุณท่านประธานอานนท์มากๆเลยนะคะ ยืนยันว่าพิธีนี้จะเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังกว่าทุกครั้งเพราะว่าเป็นพิธีสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ
ยิ่งเป็น ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อันนี้จะเป็นของขวัญให้กับท่านที่มาร่วมพิธี ก็จะเป็น 99 ท่านเท่านั้นนะครับ